จูฬันตรทุกะ เก้าร้อยหก ธรรมมีปัจจัยเป็นไฉน กุศลในภูมิสี่ อกุศล วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมมีปัจจัย ธรรมไม่มีปัจจัยเป็นไฉน นิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่มีปัจจัย เก้าร้อยเจ็ด ธรรมเป็นสังคตะเป็นไฉน กุศลในภูมิสี่ อกุศล วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นสังคตะ ธรรมเป็นอสังคตะเป็นไฉน นิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอสังคตะ